ค่ะ จะไปล้างหน้าค่ะ เฮ้ย คนเหรอลูกฮะ ไฮ มันหนาวเฮ้ยหนาวลมฝนเลย บ่าย 3 It's cold. Come in. ไหว เว้ย แม่ก็ไม่ไหว หนาว หนาวลมแรง ทะเลไม่ต้องพูดถึง <laughs> ทะเลซัด น้ำทะเลซัดถ้ามีฝนมีลมอ่ะ เว้ย เว้ย เฮ้ยแมวน้อย แมวน้อยแต่ตัวใหญ่ ปีไหนแมวไม่ผลัดขนเนี่ยรู้เลยค่ะว่ามันหนาว ปีไหนที่ผลัดขนเนี่ย ร้อน
Oh, it's a bit cold, see?
It's cold. Go up. He want to go up.
You going up? On shoulders.
I put it down out. Bye go. It's cold.
Oh, it's very cold, see? Oh. Oh. You want to go up? I don't know what you want with Mum. Oh, cold, mate.
โอ้นู่นน่ะ I look at the higher.
Oh, Is that hail coming, see?
Yeah. Higher หิมะ
Oh, look at this.
โอ้ย <laughs>
Oh.
อุ้ย เฮ้ยสิบา มาแล้วนั่น ไฮอ่ะ ลูกเห็บลง <laughs> อยู่เฮด อ้า บอส โอ้ย
Wow. Oh, he's eating the thing.
Look up there ไปรอ
Oh, gee.
โอ้ เต็มเลย โอ้ many.